วันนี้ผมพามาชมรถเข้ามาอีกหนึ่งคันครับ เป็น HONDA BRV 1.5 SV ปี 2019 คันนี้เลยครับ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่สวยและน่าใช้มากเลย ท่านใดหารถยนต์ขนาดกระทัดรัดนะครับ เป็นรถยนต์ 7 ที่นั่งแบบสปอร์ตสปอร์ตเลยเนี่ย คันนี้ผมแนะนำเลยครับ จะสวยงามและน่าใช้แค่ไหนนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปชมภายนอกภายในเลยครับ ตามมาเลยครับ มาครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของรอบๆคันของตัวรถเลยนะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้มากๆเลยครับ เข้าใหม่สภาพสวยกริบพร้อมใช้เลย สีขาวโบ๊ะเลยนะครับ อันนี้ถ้าลูกค้าท่านใดที่มองหารถ 7 ที่นั่งสไตล์นี้อยู่นะครับ ก็คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้เลยครับ แนะนำเลยครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วสำหรับรถคันนี้ถือว่าจบครบในคันเดียวเลยครับ เป็นเครื่องยนต์ 1.5 SV ครับ เป็น HONDA BRV คันที่จอดอยู่นี้เลยนะ มีครบหมดเลยไม่ว่าจะเป็นคิ้วขอบล้อแม็กต่างๆฮะ ตรงนี้ต้องถือว่าครบจบในคันเดียวเลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม ฟิล์มเราติดมาให้ครบหมดเลยนะครับ ก็เป็นรถ 7 ที่นั่งที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมทีละจุดเลย เมื่อกี้สีภายนอกที่พาดูก็ถือว่าไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่พร้อมใช้จริงๆ สีภายนอกกิ๊บกับบิบบับเลยนะฮะสวยๆเลย ขาวจั๊วะเลย เดี๋ยวผมพามาชมด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ด้านหน้าครับกระจังหน้าไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ครับพร้อมกับไฟเดย์ไทม์ตรงนี้กระจังหน้าแบบสปอร์ตเลย มีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ด้วยนะครับ กระจังหน้าโครเมียมสีเงินขนาดใหญ่ก็ทำให้ดูมีมิติอีกอย่างหนึ่งครับทำให้รถดูสวยเลยนะครับ สเกิร์ตด้านหน้าซุ้มด้านข้างนะครับ ตรงด้านข้างของซุ้มล้อนี่ก็มีซุ้มมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็ยาวต่อเนื่องไปเลยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยจากซุ้มยาวต่อเนื่องไปถึงด้านหลังเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการออกแบบของตัวรถที่ลงตัวมากๆเลยครับคุณผู้ชม ขนาดหน้ายาง 195 ซีรีส์ 60 R 15 นิ้วนะครับ ตรงนี้เป็นแม็กลายสวยๆ แบบ two-tone แบบนี้เลยนะครับ นี่คือในส่วนของตัวรายละเอียดของตัวรถคันนี้ที่ได้ก็แบบนี้เลยนะครับ ถัดมาจะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวครับ ตรงแก้มโทษทีครับ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวตรงนี้ก็ได้มาครบเลยนะครับ รวมถึงชายประตูด้านนี้ครับ ก็จะมีในส่วนของเป็นโครเมียมนะ ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมยาวต่อเนื่องมาเลยครับ ทั้ง 4 บานเลยตรงนี้ก็ถือว่าครบเลยนะครับ มือจับเป็นโครเมียมครับกุญแจแบบ Smart Entry Keyless แล้วก็มือจับเป็นโครเมียม ส่วนด้านบนตรงนี้ครับก็จะมีราวหลังคาให้แบบสปอร์ตเลยสไตล์รถ SUV เลยนะครับ ยาวต่อเนื่องจดท้ายทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ก็ถือว่าครบเลยสำหรับรถคันนี้นะ ฟิล์มติดให้บาร์หน้าเต็ม 40-60 รอบคันนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมภายในเลยฮะ ภายในเข้ามาโหยสวยงามมากนะครับคือต้องบอกว่าคันนี้ภายในกิ๊บมากเลยครับ เบาะหนังสีดำนะครับก็แซมตะเข็บแดงตรงนี้นะครับตรงกลางดูเป็นสปอร์ตเพิ่มขึ้นนะครับเบาะเข้ากับสรีระนะดูใหญ่น่านั่งมากๆเลยนะครับก็กว้างขวางแล้วก็ด้านในก็กว้างขวางมากเลยนะครับพวงมาลัย3ก้านมีมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยสามารถปรับเครื่องเสียงต่างๆที่พวงมาลัยได้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราจะได้เป็น Push Start นะคุณผู้ชมระบบความปลอดภัยได้เป็น ABS AIRBAG คู่หน้านะครับเลขไมล์คันนี้นะครับ ตรงนี้เลขไมล์ก็จะอยู่ที่แสนกว่าๆนะครับเห็นไหมครับเลขไมล์ประมาณนี้ครับ นี่คือในส่วนของเลขไมล์ แอร์เย็นมากๆเลยครับช่วงล่างเครื่องเกียร์ดีมากเลยครับคุณผู้ชมสำหรับรถคันนี้นะหากท่านใดสนใจ อยากได้รถที่เป็นรถครอบครัว7ที่นั่งสไตล์นี้เลยเนี่ยก็คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่แนะนำเลยนะครับกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับคันนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งให้คุณผู้ชมดูภายในด้านหลังนะครับตามมาเลยครับ เข้ามาภายในด้านหลังครับเบาะก็จะกว้างๆแบบนี้เลยนะครับก็สะดวกสบายมากๆเลยนะครับก็เหมาะฮะสำหรับรถครอบครัวก็ถ้าครอบครัวที่มี สมาชิกค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยครับคุณผู้ชมครับสามารถปรับเบาะด้านหลังได้นะขออนุญาตปรับแสงนิดนึงครับคุณผู้ชมมืดไปนิดนึงนะครับนี่ครับ เข้ามาตรงนี้ก็กว้างๆแบบนี้เลยแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ครับเบาะตรงนี้ก็สามารถปรับได้นะ ก็ปรับพับมาแล้วก็ยกขึ้นนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ก็ถือว่าสะดวกมากๆเลยสำหรับผู้โดยสารที่เข้าไปนั่งด้านหลังนะก็พับเบาะหมุนขึ้นแบบนี้ก็จะมีที่นั่งอีก ด้านหลังนะตรงนี้มีแอร์ให้ด้วยนะครับถือว่ากว้างขวางเลยก็เป็นรถอเนกประสงค์7ที่นั่งอีก1คันนะครับตรงนี้ก็จะมีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับอาจจะมืดไปนิดนึงนี่ครับ ถือว่าจบเลยคันนี้นะ ก็หากท่านใดสนใจรถ7ที่นั่ง คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจมากๆเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะครับคุณผู้ชม เพิ่มเติมนะครับก่อนจะไปดูด้านหลังนี่ฮะประมาณนี้คอนโซลสวยๆภายในสวยๆเลยนะครับกิ๊บๆเลย น่าใช้มากๆเลยนะครับ ถัดมาด้านท้ายนะครับด้านท้ายไฟท้ายเป็นแบบ LED สวยคมโฉบเฉี่ยวมากๆเลยไฟยาวต่อเนื่องจดซ้ายไปขวาเลยนะครับนี่คือในส่วนของไฟท้ายเองนะครับท้ายก็สามารถเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับตรงด้านหลังก็จะมีสเกิร์ตให้แล้วก็จะมีไฟทับทิมให้คู่หลังมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับเวลาถอยจอดก็สามารถดูจากกล้องผ่านจอได้เลยเดี๋ยวผมจะเปิดท้ายดูสัมภาระให้เพิ่มเติมนะครับ นี่เลยครับเปิดขึ้นมาก็สามารถพับเบาะไปได้ในกรณีที่เราต้องการใส่สัมภาระที่เยอะนะเบาะคู่หลังตรงนี้ครับเราก็สามารถปรับ ระนาบไปได้เลยนะฮะคู่นี้นะครับ เพิ่มพื้นที่ใช้งานใส่สัมภาระด้านหลัง ในกรณีที่เราต้องใช้งานด้านหลังเยอะนะ ถ้าในกรณีที่เราต้องการ ใช้บรรทุกคนเยอะมีสมาชิกเยอะก็ ปรับเบาะแบบนี้ได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่มีคนเยอะก็สามารถปรับใช้งานตามความเหมาะสมได้เลยนะครับ ถือว่าคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ตอบโจทย์ได้นะฮะสำหรับรถครอบครัวนะครับ ก็เป็นรถอเนกประสงค์อีกหนึ่งคันที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ หากสนใจก็สามารถทักหาผมได้โทรผมได้เลยครับ ป.ปิ๊กรถมือ 2 0969535974 ครับ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือขอข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะครับ ที่มีนบุรีนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมไว้เลยนะครับ ผมมีรถเข้าใหม่รีวิวให้คุณผู้ชมชมเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ